นนทบุรีนนทบุรีนี่เป็นแดนโสภา โอ้ลุ่มเจ้าพระยาแผ่ให้ความเมตตาหล่อชีวาพ้องเราชาวนนท์นนทบุรีนนท
สวัสดีค่ะ พบกับแว่นแก้วและพี่หมีในรายการ Crazyindog เรื่องหมาๆเพื่อคนรักหมาค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดใหญ่สว่างอารมณ์ เป็นวัดที่อยู่ใกล้ๆออฟฟิศนี่เองค่ะ พี่หมีพูดอะไรมั่งสิ
ครับ มาทำอะไรเนี่ย พี่ต้องสำรวมครับพี่เข้าวัด ปกติพี่ไม่ค่อยเข้าวัด
โอเค วันนี้เรามาไหว้พระทำบุญแล้วก็มีน้องหมา หมาวัดที่นี่เขาดัง เพราะเป็นหมาไฮโซ Golden Retriever มีเป็นฝูงเลยเดี๋ยว
มีเป็นฝูง
ใช่ แล้วแก้วก็ซื้อขนมน้องหมามาด้วยอยู่บนรถ แต่เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระทำบุญกันก่อน ไปค่ะพี่
น้อยไม้มวนมากมี ปากเกร็ดบางตะนาวสี มีเครื่องปั้นดินเผาใช้ลาย
ต่อไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูหมาวัดไฮโซกันบาย
นน
พี่หมีเอาแล้ว
นี่เป็นแดน
รับแขกแล้วนี่ไง
ขนมครับผม มา โอ้ว้าว
บาง
มาแล้วมาแล้ว กินนมกัน กินนมกัน เยอะมาก
มันคือ
เป็นไก่พันทาโร่เขาว่ากันว่าชอบมาก โอ้อร่อย กินนมไหม เออ นี่หนู นะลูก มาเร็ว มาเร็ว
หมาวัดแต่ไม่ ดูสุขภาพดีนะ
คลองอ้อม อ้อมเพียงแต่คลอง โอ้บางบัวทองมองบัวกระเพื่อมดังปทุมสี บางกรวยบางใหญ่ ใส่น้อยไม้มวนมากมีปากเกร็ดบางตะนาวสี มีเครื่องปั้นดินเผาใช้ลายนนทบุรีนน
ค่ะ ยังไงแว่นแก้วและพี่หมีก็ขอฝากสถานที่นี้วัดใหญ่สว่างอารมณ์ไว้กับเพื่อนๆให้มาเที่ยว มาให้อาหารน้องหมานะคะ ที่นี่คือเขาก็จะมีเปิดให้ลงเรือวันเสาร์อาทิตย์รอบ 10 หรือ 11 โมงเนี่ยค่ะ แก้วไม่ค่อยแน่ใจ เขาจะพาไปที่เกาะเกร็ดแล้วก็ไหว้พระ9วัด แล้วก็มีตลาดน้ำด้วยสำหรับวันนี้แว่นแก้วแล้วก็พี่หมีขอฝากเพื่อนๆนิดนึงก็คือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจ Crazyindog ด้วยค่ะสำหรับวันนี้แว่นแก้วลาไปก่อนนะคะ แล้วเจ้าสีขาจะทำให้คุณตกหลุมรักสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
กดกระดิ่งด้วย YouTube
กระดิ่งดิ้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 งบา
เร็วร้อน
ย